อ่าผู้ชมนี่คือยากำจัดปรสิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกกันในเรื่องของการกำจัดปรสิตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพักเรื่องยาไว้ก่อน เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อาการที่ปลาว่ายแฉลบนะครับ แฉลบก็คือการที่เขาน้องเขาว่ายมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ พลิกตัวอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะ หรือมีการเอาตัวไปถูกับผนังบ่อนะครับ ก้นบ่อหรือมีการกระโดดขึ้นมาเหนือน้ำอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ตุ้มลงไปในน้ำอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับ มันเป็นอาการบ่งชี้ของการที่น้องปลาเขาโดนปรสิตเล่นงานนะครับ แล้วปรสิตมันมาจากไหนสองอย่างผู้ชม กรณีที่เป็นปลาใหม่นะครับ หรือมีการรวมปลาใหม่กับปลาเก่านะ ปรสิตเนี่ยเขาจะมากับน้องปลาใหม่นั่นแหละ อาจจะติดมาจากร้านแต่อาจจะติดมาจากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยพอเราเอามาแล้วเราไม่มีการกักโรคก่อน ไม่มีการกำจัดปรสิตก่อน เอาไปลงรวมกับปลาเก่าในบ่อ ก็จะทำให้ทั้งปลาเก่าปลาใหม่เนี่ยติดปรสิตกันไปทั้งบ่อเลยนะครับสองก็คือมันมีเคสแบบนี้บ่อยมากๆ ผมก็เคยเจอนะ คือเรามั่นใจมากว่าปลาของเราเนี่ยมีการกักโรคก่อนลงบ่อแล้ว เป็นปลาเก่าทั้งหมด แต่ทำไมวันดีคืนดี จากปลาที่เขาไม่เคยมีอาการแฉลบเลยกลับมีอาการแฉลบ มีอาการกระโดด มีอาการสะบัด มีการเอาตัวถู แล้วไอ้เจ้าปรสิตเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้างนะครับ ที่เจอบ่อยสุดก็คือสัตว์เลื้อยคลานผู้ชม โดยเฉพาะบ่อที่เป็นบ่อ บ่อที่มันไม่ลอยขึ้นจากพื้นอ่ะ บ่อเสมอพื้นดินอ่ะ จะมีสัตว์เลื้อยคลานลงไปในบ่อบ่อยมากๆนะครับ คางคก กบ เขียด ซึ่งมันสามารถเป็นพาหะให้ปรสิตลงมาสู่บ่อของเราได้นะครับ อีกอย่างก็คือมากับน้ำ ยกตัวอย่างเช่นประปาหมู่บ้านที่ไม่มีการผสมคลอรีน ไดน้ำหมู่บ้านเขาไดน้ำมาจากบ่อสาธารณะ ถ่ายเทน้ำลงมาให้คนในหมู่บ้าน อย่างเงี้ย สูบน้ำมาแต่หนองไหมผู้ชม ในห้วยหนองของมึงมันก็มีสัตว์ที่สัตว์มันก็มีปรสิตอยู่ ฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่จะมีปรสิต ดังนั้นจะไม่ง่าย ถ้ามีการเอาปลาใหม่มากักโรคก่อน แต่คนที่ไม่ได้เอาปลาใหม่มาลงก็อย่านิ่งนอนใจ ควรจะ กำจัดปรสิตบ้าง ไม่ต้องบ่อยก็ได้ เราดูอาการปลาก็ได้ผู้ชม ผมเชื่อว่าคนเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาทองเราจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับปลาอยู่แล้ว เราต้องมีการสังเกตอยู่แล้ว ถ้าเกิดปลาเขามีอาการผิดปกติ เรารู้แล้วอ่ะแฉลบกระโดดตัวถูอย่างเงี้ย โดนปรสิตกินแล้วนะครับ บางทีเป็นหนักๆเข้าอ่ะ เราเห็นตัวเลยผู้ชม เห็นตัวเลยว่านั่นไง เห็บปลา นั่นไง หนอนสมอ คราวนี้เรามาแก้ปัญหากันนะครับ ผมเคยทดลองกำจัดพวกปรสิตเนี่ยด้วยเกลือมาแล้วนะครับ มันหลุดนะผู้ชม แต่ว่ามันไม่ได้นานครับ แป๊บๆ มันก็มีอาการแสดงออกมาอีกนะครับ นั่นแปลว่ามันกำจัดได้แค่ภายนอกเท่านั้นนะครับ จากที่ผมเลี้ยงปลามาสี่ปีนะ ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่กำจัดได้จริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะผู้ชม ผู้ชมสังเกตเห็นได้ว่า ฉลากมันสีมันซีดแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับเอาบอกยี่ห้อเลยนะผู้ชมนะ Top Parasite Guard นะครับ Top คือชื่อยี่ห้อ Parasite ก็คือปรสิตการ์ดการปกป้อง แปลตามตัวปกป้องปรสิตแต่จริงๆแล้วมันออกฤทธิ์คือกำจัดเลยผู้ชมกำจัดเลยนะครับ เตือนก่อนเด็กๆเด็กๆที่จะทำเด็กๆที่จะรักษาปลาด้วยตัวนี้นะครับ สารเคมีมันเป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆถ้าเรารับเข้าไปในปริมาณที่มากนะครับ ถ้าเกิดเรารับเข้าไปไม่มากอาจจะมีการสูดดมเข้าไป ก็จะเริ่มมีอาการวิงเวียนแล้วที่เจอกับตัวเองนะ ถ้าเกิดเราสัมผัสโดยตรงไม่ใส่ถุงมือเราไปตัดเล็บใหม่ๆอย่างเงี้ยผู้ชมเราไปโดนเข้าไปอ่ะ มันจะยิบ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 ตรงฉลากข้างหลังเนี่ยมันมีบอกก็จริงว่าใช้อย่างไรแต่มันเป็นปัญหากันมากๆแล้วก็ผมต้องคอยตอบคำถามมากๆเพราะว่ายี่ห้อนี้เขาระบุวิธีการใช้มา เป็นช้อนเห็นไหมเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นได้เลย คือมันระบุเป็นช้อน ว่าตู้ปลาตู้กระจกอะนะตู้ขนาดกี่นิ้วจะต้องใส่กี่ช้อนซึ่ง แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้กับตู้ปลาล่ะเราใช้กับบ่อปลาที่มันเป็นตันๆเราจะทำยังไงทำตามผมเลยก็ได้อะสี่ปีมานี้มันเป็นวิธีการผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าสี่ปีมานี้ผมทำแบบนี้เสมอมาแล้วมันก็ใช้ได้ผลดีนะครับช้อนเล็กๆในนี้นะครับเขาจะมีช้อนเล็กๆแถมมาให้หนึ่งช้อนต่อน้ำ หนึ่งร้อยลิตรถ้าบอกผู้ชมหนึ่งตันหนึ่งร้อยลิตรต่อหนึ่งช้อนถ้าเกิดหนึ่งตันก็คือสิบช้อนถ้าเกิดสองตันก็คือยี่สิบช้อนถ้าเกิดเก้าตันก็เก้าสิบช้อนนะครับหูเก้าสิบช้อนเลยเหรอพ่อจอยเราไม่ได้ใส่ครั้งเดียวด้วยนะมันต้องใส่อยู่สองครั้งเว้นสามวันนะครับ วิธีการก็คือผู้ชมตัก ตักยาเนี่ยใส่ในภาชนะก่อนใส่ในถังก็ได้นะครับใส่ในถังนับจำนวนช้อนเลยเสร็จแล้วก็ละลายน้ำนะครับเทน้ำละลายแล้วค่อยเอาน้ำที่ละลายกับยาแล้วเนี่ย เทลงไปในที่ที่ภาชนะที่ที่เราขังปลาไว้นะครับมันจะออกฤทธิ์เร็วมากผู้ชมจะออกฤทธิ์แบบครึ่งชั่วโมงเราเห็นกับตาเลยว่าปรสิตมันหลุดออกจากตัวปลาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปจับไปดึงมันนะครับครึ่งชั่วโมงมันหลุดแล้วแต่ว่าเราก็แช่ไว้อย่างนั้นแหละนะครับรอสามวัน เราก็เติมใหม่ลงไป กรณีที่เป็นภาชนะมันง่ายเพราะว่าภาชนะกักโรคเราสมมติอ่ะ หนึ่งน้ำหนึ่งร้อยลิตรพอดีมันก็ใส่ ช้อนเดียวแต่ถ้าเกิดบ่อเรามันหลายๆตันอย่างบ่อผมเก้าตันถ้าเกิดผมจะฆ่าในบ่อเลยผมก็ต้องมาตักเก้าสิบช้อนอ่ะแล้วก็อีกสามวันผมก็มาตักอีกเก้าสิบช้อนนะครับดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรกักโรคในภาชนะเล็กก่อนไม่ใช่ว่าไปกักโรคในบ่อใหญ่นะครับหนึ่งมันดูง่ายผู้ชมเราสังเกตอาการปลาได้ง่ายสามารถจับตัวน้องได้ดูอาการว่าเห็บมันหลุดหรือยังได้ง่ายๆนะครับสองมันประหยัดยาแต่มันก็มีเหตุจำเป็นที่เราจะต้อง ใส่ลงในบ่อใหญ่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดมันมีสัตว์เลื้อยคลานมีกบมีเขียด มาโตนลงบ่อห้าตุ้มเข้าไปแล้วมันบังเอิญว่ามันไปเอาไอ้ปรสิตมากระจายในบ่อเราด้วยคือไม่ใช่แค่บ่อเลี้ยงอะที่จะมีปรสิตมันมี ในช่องกรองอีกนะครับดังนั้นก็คือถ้าเกิดเป็นบ่อใหญ่ที่โดนไปแล้วผู้ชมผู้ชมก็มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ลงไปทั้งบ่อนั่นแหละปิดปั๊มน้ำก่อน ใส่ยาลงไป ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยรันน้ำก็ได้ผมทำแบบนี้ได้ผลดีครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ ปรสิตจะหลุดออกจากตัวปลาแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาเสียบปลั๊กหรือเปิดน้ำนะครับมันจะทำให้ไอ้ตัวยาที่อยู่ในบ่อเลี้ยงนะครับโดนดูด ไปกับน้ำนี่แหละวิ่งเข้าไปในกรอง ผ่านระบบกรองผ่านผ่านมีเดียต่างๆทำให้ยาเนี่ยมันกระจายทั่วทั้งบ่อเลี้ยงแล้วก็ บ่อกรองเนาะใครที่จะคอมเมนต์ถามว่าซื้อได้ที่ไหนผู้ชมหาซื้อได้เลยร้านแถวบ้านก็มีนะครับคือถ้าเกิดร้านขายปลาสวยงามมันมีขายแน่ๆแหละนะครับหรือถ้าเกิดผู้ชมไม่อยากไปผู้ชมก็สั่ง Shopee Lazada ก็ได้แต่ผู้ชมผมจะบอกอย่างนี้การเจ็บปวดของปลาบางกรณีเราไม่ควรรอสั่ง Shopee Lazada นะครับถ้าเกิดปลาเขาเป็นหนักๆผู้ชมลองคิดภาพนะ เอาเป็นคนก็ได้คนป่วยหนักๆเนี่ยเราจะพาไปหาหมอที่ใกล้ที่สุดหรือเราจะพาไปหาหมอดีๆที่อยู่ไกลๆเราก็ต้องไปที่ใกล้ก่อนถูกไหมปลาก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเป็นกรณีฉุกเฉินกรณีที่รีบร้อนเร่งรีบ ผู้ชมไม่ต้องสนว่าจะต้องซื้อยายี่ห้อเดียวกับที่พ่อจอยใช้จะต้องซื้อยี่ห้อเดียวกับที่ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาแนะนำซื้อมาใช้ก่อนเอาที่ใกล้มือก่อนมาใช้ให้น้องเนาะปลาหนึ่งตัวไม่ว่าเราจะซื้อมาถูกหรือแพงเขาคือหนึ่งชีวิตนะครับเรารักเรามีความต้องการที่จะเลี้ยงดูเขาแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ต้องดูแลชีวิตเขาให้เต็มที่สมกับที่เขามีหนึ่งชีวิตเท่ากับเรานะถ้าเกิดชอบไงผมฝาก กดไลค์จึกหนึ่งผู้ชมแค่จึกเดียวเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปได้มากเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย